สวัสดีเพื่อนๆนะครับทุกคนวันนี้พา มา แวะทักทายนะฮะพี่สาวสุดสวย ตอนนี้อยู่ที่เมืองเบิร์นนะฮะเป็นเมืองหลวงของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อ่ะพี่อ้อ say hi หน่อย
ฮัลโหล
โอเค ไปกัน นะฮะเดี๋ยววันนี้จะ พา มาดามเซเลบนะฮะ <laughs> คนนี้เขาเป็นลูกค้าตั้งแต่หลายปีแล้วนะฮะแล้วก็
ตั้งแต่เที่ยวทุนแล้วค่ะ
ตั้งแต่เที่ยวทุนครั้งแรกนะฮะ
ก็ใช้บริการพอลลี่มาตลอด
ใช่
รู้ทุกที่รู้ทุกซอกทุกมุมทุกซอย
Runandtravelmatt ครับ อันนี้เรากำลังมาใน
ทุกสัดส่วน
part ของเมืองหลวง ซึ่งเป็นเมืองที่ได้รับชื่อให้เป็นยูเนสโกตั้งแต่ 1800 1983 นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดต้องระวังรถด้วยเจเพราะว่าเดี๋ยวรถ
อ้าว
มันจะมาฝั่งนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ ความสวยงามนะฮะ วันนี้เจเขาใส่ชุดเซ็กซี่อยู่ <laughs> นี่ บรรยากาศวันนี้สุดยอดเจ๊เธอต้องไปเลี้ยวขวาใช่เพราะว่ามันรถมันใช่ใช่ นี่ฮะเอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูฮะตอนนี้สวยๆเนาะ ก็ ข้างหลังนะฮะหอนาฬิกา โอเค กับ
อันนี้ก็สวย
อันนี้กับคุณแม่ <laughs> ระวังนะฮะ ความโดดเด่นของที่นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือใช่
ระวังรถด้วยนะมีรถมาข้างหลัง
เขาจะมีร้านค้าที่อยู่ข้างล่างนะฮะข้างล่างข้างใต้ของถนนเนี่ยอ่ะของ surface ที่เราเห็นเนี่ย สวยงาม เมืองก็เป็นเมืองในช่วงของยุคกลางนะฮะ เจ๊รอรถก่อน
หลังแค่รถไป
นี่ฮะรถ วันนี้เป็นหนึ่งวันที่อากาศดีนะฮะหลังจากที่ต้องบอกว่า ซัมเมอร์ปีนี้เป็นปีที่อากาศไม่ดีเลย วันนี้เป็น วันแรก <laughs> ที่แดดออกคนก็เลยแบบแห่กันออกมานะฮะ หอนาฬิกาข้างหน้าที่เราเห็นก็เป็นหอนาฬิกาที่ขึ้นชื่อนะฮะของที่นี่ ซุกเกอร์อะไรนะจำชื่อคือดูดิขนาดไกด์ตัวเองยังจำชื่อไม่ได้แล้ว มีหลงมีลืมบ้างนะฮะ นี่โอเค เดี๋ยว คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคะ
มิล่าค่ะ
โอเคคุณลูกค้า
ค่ะ
จ้ะ
สวยมากเลยค่ะ
<laughs> สวยมากเลย <laughs> เดี๋ยวยังไงไปแล้วนะครับทุกคนเพราะว่า
มีรถมา
ใช่ครับกลัวรถ เดินตรงนี้คือต้องบอกบรรยากาศสวยเดี๋ยวยังไงจะ ถ่ายรูปแล้วก็อัดวิดีโอมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ เพราะว่าเดินนี่ก็กลัวรถมาก นะ โอเคเดี๋ยวยังไงเราเจอกันนะฮะ อีกครั้ง เดี๋ยวจะกลับมาให้ <laughs> โอ้ยโอเคถึงเวลาที่ต้องไปแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ
คนก็เริ่มเยอะ
นี่ฮะเอาบรรยากาศมาฝาก น่าเสียดายครับตอนนี้ซิล็อกเกอร์มันอยู่ในช่วงของการ ตึกข้างๆเขา renovate อยู่ ก็เลยแบบจะเห็นตึก <laughs> นะเห็น มีความตึก
นางคือรู้สึกแบบ
เจ๊ระวังรถ ไปห่างไปอีกไม่ไกลนะฮะน่าจะประมาณเกือบ100 เมตรก็จะเป็นบ้าน ของไอน์สไตน์ สมัยที่เขาเคยมาพักชั่วคราวอยู่ที่นี่ประมาณ น่าจะ2 ปีนะฮะ ใช่ ระวังรถนะคุณแม่
ดีนะคะ
นี่เดี๋ยวเราไปถึงแดดก่อน
ร้านอาหารอยู่ตรงไหนแก
ไปอีกนิดนึงครับไปอีกนิดนึงครับวันนี้จะพาคุณแม่มากินซูชินะฮะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเดี๋ยวผมจะหันข้างหลังให้ดูจะเห็นนาฬิกาซิกล็อกเกอร์ที่เป็น
ไกลไหม อ๋อ
นี่ เรือนนาฬิกาเรือนเก่า ที่ขึ้นชื่อของที่นี่ ใครๆก็รู้จักนะฮะ เรือ <laughs> โอเค ทำไมนาฬิกาของสวิสขึ้นชื่อนะครับพวกเนี้ย คนที่คิดค้นอ่ะเนาะ
อ๋อถ่ายค่ะจัสมิน
มีนจัสมินา
ถ่ายกับ คุณป้า
ถ่ายรูปกับหลานก่อน โอเค เดี๋ยวยังไงไปจริงๆแล้วนะครับ ไปหาร้านทานข้าวก่อน เจอกัน ตอนนี้พาทุกคนมาถึงแม่น้ำอาเร่นะฮะ แม่น้ำอาเร่
อ่า
ใช่สีเขียวมรกตสวยงามมากใสมาก กำลังจะเดินทางไปดูหมีนะฮะ กำลังจะไปดูหมีกันปะ
ไปดูหมีกัน
เห็นหมีไหม
จัสมิน่าไปดูหมีกัน
ไปดูหมีไปเห็นหมี อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นหมีละหมีหมีหมีเห็นไหม หมีหมีหมี เห็นหมีตัวใหญ่ด้วย สวนหมีตรงนี้เขาเพิ่งสร้าง
ไปไหนแล้วอะ
มาใหม่นะฮะให้พื้นที่หมี
โอ้ยมันเดินไปนู่นแล้วอะลูก
ให้มันมีพื้นที่มากขึ้น
อุ้ยเดี๋ยวลูกอ้าว
สวยเชียว
no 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 no
เป็นหมีก็สบายเนาะ
อุ้ย อ้าว no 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 no
น้องเจสมิน่ะ เว้ย
มาน้องเห็นหมีแล้วแต่ว่าจะไม่เห็น
<laughs> โอเคมีมาอีกแล้วมีมาละมีมาละ
ไหน
มันมาอีกละ
อ้าวจะนี่นะ
คุณแม่กำลังชี้ให้คุณโลกดูหมีนะฮะ
ว้าว
วันนี้พา ครอบครัวมาเที่ยว
เฮ้ย ว้าว
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆก่อน โอเคเดี๋ยววันนี้ทิ้งท้ายไปที่ แม่น้ำอาเร่นะฮะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า นะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนไปวิ่งวันนี้ไม่ได้วิ่งนะฮะปกติพาวิ่งเดี๋ยวเจอกันครั้งต่อไปครับบ๊ายบาย นะฮะก็วันนี้ อย่างที่บอกไปนะมากับ มาดาม
คุณแม่
คือตอนนี้มาดามคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว ไปตรงน่าจะได้ไม่รู้ นั่นมาทางนี้โอเคเดี๋ยวจะไปละบ๊ายบาย